กลับมาแล้วเหรอจ๊ะจางไงเมื่อคืนคืนแรกเรามาสิ
ไม่มีอะไรอย่างที่มึงคิดหรอกมึงกลับไปนอนเถอะไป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 
ผมมีพี่คนหนึ่งอยากแนะนำให้รู้จัก ผมเจอพี่เขาครั้งแรกตอนไปซื้อแปรงสีฟันที่ร้านข้าวแกงอ่ะ พี่เขาเป็นคนที่ใจดีที่สุดในโลกเลย น่ารักที่สุดในใจอ่ะ ตั้งแต่รู้จักกันมา เขาทำให้ผมยิ้ม แล้วก็หัวเราะได้ไม่เคยหยุดเลย เขาเป็นคนพิเศษ เขาคือแค่ที่แกงของผมเอง ว่าไงพี่แกงครับ
ตัดสายทำไมหมู
ใจเย็นก่อนนะครับพี่แกง ถึงขั้นโทรมาเนี่ย ชอบใช่ปะ
ก็บอกให้ลบคลิปไงจะลงทำไม
ก็ผมอยากประกาศความภาคภูมิใจให้โลกรู้ว่าพี่แกงเป็นแฟนผมอะ ชอบไหมอะพี่ ตอบให้ผมชื่นใจหน่อยได้ไหมอะแต่ถ้าเกิดพี่ไม่กล้าตอบในโทรศัพท์อะพี่ก็มาหาผมแล้วก็มาบอกข้างหูผมเลยก็ได้ ผมคิดถึงพี่อะอยากเจอพี่แกงมากเลยอะนะ แป๊บนึงนะ พี่แกงฟังนะ ฟังนะครับคนกรุงเทพ ผมรักพี่แกง ได้ยินไหมผมรักพี่แกง ได้ยินไหมผมรักพี่แกง ผมรักพี่แกง